เฮ้ย ประทับใจตั้งแต่แรกเปิด ผมชอบ sound ประกอบเกมนี้แฮะ และชอบภาพด้วย หวังว่าเกมจะไม่แป๊ก เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Missing เกม Visual Novel แนวสืบสวนสอบสวน ที่ตัวเกมอาจจะไม่ได้เน้นไปที่การสืบสวนมากนัก เพราะว่าก็แค่อ่านเรื่องราวแล้วก็เลือก choice อะไรทำนองนั้น เรื่องคือเพื่อนของเราหายตัวไป และเราต้องตามหาเบาะแสของเพื่อนคนนี้ว่าจริงๆแล้วเขาหายไปไหนกันแน่ เฮ้ นี่ขำอะไรกันแน่น่ะ ฉันแปะรูปถ่ายโพลารอยด์ของเธอไว้ที่สมุดของฉันยังไงล่ะ ไอ้รูปนั่นน่ะ ฉันไม่ได้ดูดีด้วยซ้ำนะ ไม่หรอก ดูสิ มันดูเหมาะมากเลยล่ะ อยากจะเก็บไว้ในสมุดตลอดไปเลย ไม่เจ๋งบ้างเหรอเนี่ย นายว่าอย่างนั้นเหรอ ก็ดีละมั้ง ใช่ไหมะ ฉันหวังว่าพวกเราจะเปิดสมุดนี้ขึ้นมา แล้วก็นึกถึงวันคืนเก่าๆของเรา ที่พวกเราเคยอยู่ด้วยกันในช่วงหน้าร้อนน่ะ ฉันหวังว่าพวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ทำไมประโยคมันดูยันเดเละ และเพื่อนของคุณก็หายตัวไปมา1 อาทิตย์ได้แล้ว อ้าว ตัดบทกันอย่างนี้เลยล่ะ ตำรวจในท้องที่ก็ไม่มีความคืบหน้าในการค้นหาเลย มันเป็นเมืองเล็กๆ และเคสของคนที่หายตัวไปเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ คุณเดาว่าการที่มันไม่มีความคืบหน้าอะไร ก็น่าจะหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอาจจะไม่พร้อมรับมือกับเรื่องแบบนี้ หรือบางทีพวกเขาก็อาจจะไร้ความสามารถ ดังนั้นแล้วคุณจึงตัดสินใจจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง คุณมีข้อสงสัยของตัวเองอยู่ ในความจริงแล้ว คุณสงสัยผู้ชายคนนี้มาสักพัก มันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรแน่นอน เขาก็ดูเป็นคนดี เป็นคนปกติ แต่ว่าคุณแค่รู้สึกแปลกๆ รู้สึกอะไรบางอย่าง และดังนั้นแล้ว คุณจึงยืนอยู่ต่อหน้าบ้านหลังหนึ่งที่อยู่แถบชานเมือง คุณก้มมองไปที่สมุดพกของตัวเอง คุณวางแผนว่าจะเข้าไปในบ้านโดยการปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้ยมันเนียนมากๆ คุณตั้งใจว่าจะปลอมตัวเป็นนักสืบ เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณมีปัญหาได้ แต่ว่าถ้าหากมันไปได้สวยแล้วก็ คุณอาจจะได้หลักฐานของการตามหาเพื่อนที่หายตัวไป หรือบางทีคุณอาจจะคิดผิด บางทีเขาอาจจะเป็นคนบริสุทธิ์ก็ได้ แต่ว่าคุณก็แค่อยากจะสลัดความรู้สึกแปลกๆนั้นทิ้งไป คุณมองกลับไปที่บ้าน มันก็เป็นบ้านธรรมดาหลังหนึ่งที่ดูสงบสุขดี มีพืชพันธุ์และก็ของตกแต่งอยู่ที่ลานบ้าน แล้วก็มีสนามหญ้าที่ตัดอย่างดี คุณเริ่มรู้สึกผิดนิดหน่อยที่ต้องบุกรุกเข้าไปในบ้านที่ดูสงบสุขแบบนี้ แต่ว่าความรู้สึกนั้นก็ถูกหลอมรวมเป็นความกลัวอย่างช้าๆ คุณรู้สึกหนาวไปถึงสันหลังในขณะที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน คุณยืนอยู่ข้างนอก นี่เรามาถึงแล้ว คุณควรจะไปต่อหรือเปล่า แล้วก็มีตัวเลือกให้เรานะครับ ไปต่อหรือว่าหันหลังกลับ เซฟได้ไหม เหมือนจะไม่ ดูท่าทางเกมจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เราลองกลับก่อนดีไหม น่าจะเป็น bad end นะ คุณกัดริมฝีปากของคุณด้วยความกังวล นี่เป็นความคิดที่แย่จริงๆ การทำแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างผิดพลาด และคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะบริสุทธิ์ก็ได้ แบบนี้มันเป็นการกล่าวหาเขา แถมยังบุกรุกบ้านของเขาอีก และที่สำคัญเลยนะ คุณต้องถูกตำรวจจับแน่ ถ้าหากรู้ว่าทำอะไรแบบนี้เนี่ย คุณจึงก้มหน้ามองพื้นและเดินออกจากประตู ในตอนนั้นเอง ภาพของเพื่อนของคุณที่กำลังยิ้มอยู่ก็ผุดขึ้นมาในใจ คุณหันไปมองที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นก็เดินจากไป Ending 1 ขี้ขลาด ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับใน Ending แรก เอ้ยมันมีปุ่ม Continue นี่ เซฟไงวะ <laughs> คุณ เอาล่ะ รอบนี้จะลองเข้าไปที่บ้านนะครับ มาดูกัน คุณรู้สึกประหม่าใช่แล้ว แต่ไม่ว่ายังไง คุณต้องตามหาเบาะแสของเพื่อนให้ได้ คุณจัดเสื้อให้เรียบร้อยทำให้ตัวเองดูดี แล้วก็ไปเคาะประตู ก๊อกก๊อก มีเสียงรบกวนบางอย่างมาจากข้างใน แป๊บหนึ่งนะครับ คุณได้ยินเสียงฝีเท้า และประตูก็เปิดออก ใบหน้าที่เป็นมิตรมาต้อนรับคุณ คุณเคยเจอเขาในเมือง 2-3 ครั้ง แต่ว่าด้วยการแต่งตัวของเขาในตอนนี้เนี่ยที่มันดูไม่ปกติ มันดูดีเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ ทำให้คุณตกใจ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ คำถามของเขาเนี่ยน็อกคุณออกมาจากความงุนงง โอ้ ครับ คุณควักเข็มกลัดปลอมๆออกมาจากกระเป๋า ผมนักสืบควินจากสถานีตำรวจครับ คุณคือคุณโครใช่ไหมครับ โครจ้องมองเข็มกลัดที่คุณทำออกมาอย่างลวกๆ ในตอนนั้นคุณกังวลว่าเขาจะจับได้ แต่ว่าเขาก็ยิ้มออกมาอย่างเป็นมิตร ใช่ครับ นั่นผมเอง ผมมาที่นี่เพื่อถามคำถามกับคุณ เกี่ยวกับเรื่องคนที่หายตัวไป จะรังเกียจหรือเปล่าถ้าให้ผมเข้าไปข้างในหน่อยเนี่ย perfect เลย เป็นไปตามที่เราซ้อมเอาไว้ เขาหันมามองตาคุณสักพักหนึ่ง คนหายตัวไปเหรอครับ คุณพยักหน้า ที่ฝ่ามือของคุณเริ่มมีเหงื่อไหลออกมาจากความกังวล เขาจ้องมองคุณอยู่สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็ยิ้มออกมา <laughs> ใบหน้านี่คือแบบเป็นรอยยิ้มที่น่ารัก ได้สิครับคุณนักสืบ เข้ามาสิ และโครก็พาคุณเข้าไปในบ้าน คุณรีบเข้าไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ก้าวเข้าไป เขาก็ปิดประตูข้างหลังคุณ แต่มันมีแววตาแปลกๆอยู่นะ อุ้ยล็อกประตูด้วยเหรอ ก่อนที่คุณจะได้มีเวลามองไปรอบๆ โครก็พาคุณไปที่พื้นที่ของแขก ขอโทษที่ผมต้องใส่ชุดนี้นะครับคุณนักสืบ คือว่าผมเพิ่งกลับมาจากการทำงาน ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยน่ะ จากชุดยูนิฟอร์มของเขาเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นพนักงานสถานีรถไฟ อ๋อ ตอนแรกนึกว่าเป็นบุรุษไปรษณีย์นะ <laughs> เดี๋ยวจะชงชามาให้นะครับ อยากได้ชาอะไรหรือเปล่า ไม่ละ อะไรก็ได้ ขอบคุณนะ เอาล่ะ งั้นไว้จะกลับมานะครับ ทำตัวตามสบาย คุณนั่งลงที่เก้าอี้ ในขณะที่สายตานั้นชำเลืองมองตามโคร ว่าเขาออกไปจากห้องหรือยัง พอเขาออกไปแล้วเนี่ย ก็เป็นโอกาสดีที่จะสำรวจรอบๆ เอาล่ะ ช้อยไหนคือช้อยมรณะ รออยู่เฉยๆ หรือว่าไปค้นรอบๆ ผมว่าอันไหนก็มีสิทธิ์ตายนะครับ แล้วแต่ว่าคนสร้างเกมจะเขียนเลย ซนหน่อยละกัน ไปดูรอบๆ คุณรีบชิงจังหวะนั้นลุกขึ้นมา แล้วไปที่ทางเดิน มันเป็นทางเดินที่ยาวอย่างแปลกๆ ทั้งๆที่ข้างนอกเนี่ย ที่นี่มันดูเล็กมากเลยนะ แสงไฟที่ทางเดินก็ถูกปิดเอาไว้ ยกเว้นแต่แสงสีเหลืองที่อยู่ทางสุดทางเดิน คุณบิดลูกบิดประตูอย่างกังวล แล้วก็แอบมองเข้าไปข้างใน มันคือตู้เสื้อผ้าแบบเป็นห้องเหรอ เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ที่มีเสื้อผ้าเรียงรายกัน ถูกจัดเรียงไว้ตามสีสัน น้ำเงิน ขาว ดำ คุณเดินเข้าไปในห้องเปลี่ยนชุดนั่น แล้วก็แปลกใจเล็กน้อยที่คนที่อยู่ที่นี่ตัวคนเดียวเนี่ย มีห้องที่มีเสื้อผ้ามากมายขนาดนี้ เอ๊ะ เขาเอาไว้ปลอมตัวอย่างนั้นเหรอ และนั่นก็เป็นตอนที่คุณสังเกตเห็นมัน บนโต๊ะนั้นมีถุงมือที่เปื้อนรอยเลือดมากมายวางอยู่ ถึงจะตัวสั่นแต่คุณก็เข้าไปใกล้ คุณต้องเก็บหลักฐานทุกชิ้นที่คุณเจอ ผมแค่เข้ามาหยิบถุงมือคู่ใหม่ ไม่คิดเลยว่าจะต้องเจอคุณแบบนี้เนี่ย คุณสะดุ้งอย่างแรงกับเสียงรบกวนนั่น คุณหันหน้าไปมองโครอย่างเลิกลาก เขายืนพิงอยู่ที่ประตู และในตอนที่คุณเปลี่ยนตำแหน่ง เขาก็สังเกตเห็นสิ่งที่คุณพยายามจะหยิบไป เจ้านั่นมัน และเขาก็ยิ้มออกมา เมื่อวันก่อนน่ะ ผมได้ผ่าท้องกระต่ายมาน่ะ และไม่ต้องห่วงหรอก ผมมีใบอนุญาต เรื่องนั้นก็เข้าใจได้ ไม่ใช่เลือดคนหรอกเลยเนี่ย ประชากรหลายคนในเมืองก็ออกมาล่าสัตว์ในฤดูกาลแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้น คุณก็ยังรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก แต่ว่าผมก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่มีเด็กผู้หญิงเนี่ยมาค้นตู้เสื้อผ้าของผม อ้าว เดี๋ยวเราเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ ดิฟทันไหมเนี่ย วันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนดีกว่าไหมครับ ผมเองก็มีเรื่องที่ต้องทำอะนะ คุณพยักหน้าตอบด้วยความอายที่ถูกจับโป๊ะได้ และคุณก็ถูกพาออกจากบ้าน ฉากจบ2 กลับไปมือเปล่า เอ้า เอ้ย แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเรานะ เกมก็ดูไม่ dark อย่างที่คิด ตอนแรกผมนึกว่าแบบจะแอบจ้วงแอบแทงอะไรแบบนั้นเลย <laughs> ก็ไม่นะครับ ก็ปล่อยเราไป ฮิฮิต้องพากย์ใหม่ตั้งแต่เริ่มไม่ได้เป็นผู้หญิง รอบนี้ในห้องรับแขกจะลองนั่งรอเฉยๆนะครับ คุณตัดสินใจจะ play safe และนั่งรอในขณะที่กำลังเปิดบันทึกเก่าๆดู คุณควักสมุดของคุณออกมา แล้วก็ปากกาที่อยู่ข้างในกระเป๋า แล้วก็เปิดผ่านหน้าต่างๆ อ่ะ เขาอยู่นี่ โคล คุณไม่มีเบาะแสข้อมูลของเขาเท่าไหร่ ไม่รู้นามสกุลของเขาด้วยซ้ำ เขาดูเหมือนจะไม่เล่นโซเชียลมีเดีย แล้วก็ไม่มีเพื่อนสนิทเลยสักคนหนึ่ง ดูท่าทางจะเป็นคนสบายๆ แต่ว่ามีบางอย่างเก็บซ่อนเอาไว้ คุณขยี้ตาของคุณด้วยความขุ่นมัว คุณใช้เวลาทั้งอาทิตย์ในการตามหาความลับของเขา แต่ว่านี่คือข้อมูลทั้งหมดที่คุณได้ ชีวิตของเขาดูเรียบๆแล้วก็น่าเบื่อ จนคุณแทบจะสงสารเขา แต่ถึงอย่างนั้นสัญชาตญาณก็บอกคุณว่าเขาเป็นตัวอันตราย และนั่นเป็นเหตุผลที่คุณมาอยู่ที่นี่ ความคิดมากมายตีกันในหัวของคุณ ในขณะที่ยินเสียงเปิดน้ำอยู่ในครัว เอาล่ะ มีตัวเลือกระหว่างไปเช็คในบ้าน แล้วก็นั่งรอเฉยๆ ผมว่ารอบนี้เราควรจะไปเช็คนะ ถ้าเอาที่ถูกต้องเลยอะเล่นรูทที่ถูกต้อง มันอาจจะเป็นหลังจากเขาไปหยิบของที่ตู้เสื้อผ้าเสร็จแล้ว รอบนี้เราน่าจะไปเช็คได้นะครับ ผมไม่สนใจ bad end เท่าไหร่ละเพราะ bad end มันดูไม่มีอะไรนะครับ ผมจะเล่นแบบให้เรารอดไปถึงฉากจบของเกมแล้วกัน รอบนี้จะไปเช็คอยู่ในบ้าน เผื่อเจอหลักฐาน ดูท่าทางตอนนี้เขากำลังหมกมุ่นกับอะไรก็ตามที่อยู่ในครัว คุณจึงตัดสินใจไปสำรวจในบ้าน มา คุณลุกจากที่นั่งเงียบๆ แต่ sound effect นี่คือแบบปลึก <laughs> แล้วก็เดินไปตามความมืดในทางเดิน แสงไฟที่ถูกปิดเอาไว้ทำให้คุณมีปัญหานิดหน่อยในการตรวจสอบทีละห้องทีละห้อง ทีละห้องทีละห้องผ่านทางเดิน คุณแอบมองเข้าไปในแต่ละห้อง ห้องน้ำ ห้องเก็บของ ห้องนอน และท้ายที่สุด ตู้เสื้อผ้า คุณถอนหายใจแล้วก็ถูที่ตาด้วยความเหนื่อยล้า มันยากที่จะมองเห็นอะไรในสภาพแบบนี้ ในขณะที่คุณกำลังจะออกจากตู้เสื้อผ้า คุณก็ลื่นกับพรม จุแย่แล้ว มันต้องเสียงผู้หญิงดิแย่แล้ว คุณรีบเลื่อนมันมาปิดไว้ที่เดิม น่าจะใช่นะ แต่ระหว่างนั้นก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง มีประตูลับซ่อนอยู่ข้างใต้ คุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณเต้นรัว อย่างระวัง คุณยกประตูบานหนักนั่นขึ้น และแอบมองข้างใน เอาอ่ะ มันมืดสนิท คุณเดินลงไปข้างล่าง ได้ยินเสียงเอียดอาร์ต และหลังจากนั้นก็อีกทีหนึ่ง เอียดอาร์ตมันเอียดอาร์ตขนาดนั้น จนกระทั่ง คุณไปถึงสุดทาง ในตอนนี้สายตาของคุณเริ่มปรับเข้ากับความมืดได้แล้ว ข้างล่างนี้มีกลิ่นแปลกๆแรงมาก คุณพยายามเอามือปิดปากเอาไว้ แต่ว่ามันก็ยังซึมทะลุผ่านมาอยู่ดี และหลังจากนั้นคุณก็ได้เห็นมัน ฮะ ผมรักคุณ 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 รักคุณเหลือเกิน คุณต้องกลายเป็นของผม ตายซะ ตาย กำจัดพวกมัน อย่ามาขวางทางฉัน เพราะหนุ่มคนนี้มัน stalker นี่ว่า ตรงกลางน่าจะเป็นเพื่อนเรานะ นั่นคือรูปเพื่อนของคุณที่หายตัวไป มีตัวอักษรสีแดงถูกเขียนเอาไว้ตามรูปภาพด้วย เป็นประโยคบอกรักที่ดูน่าขนลุก แล้วก็มีประโยคข่มขู่ใครก็ตาม ที่ดูเหมือนว่าจะเข้ามาขวางความรักของเขา เฮ้ย แต่แบบนี้เขาก็น่าจะรู้จักเราอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าเขาแอบตามดูเพื่อนเราขนาดนี้เนี่ย เขาต้องรู้อยู่แล้วสิว่าเราเป็นใคร และการปลอมตัวของเราน่าจะไม่เนียนนะ และนั่นเสียงอะไร คุณตัวแข็งทื่อไปเลย เพราะว่านั่นไม่ใช่เสียงที่คุณทำ มันมาจาก ข้างหลัง ทำลงไปจนได้สินะครับ ทั้งที่ผมเนี่ยกะจะปล่อยคุณไปแท้ๆ รู้มา คุณนักสืบควิน โอ้ ดูสายตานั่น หรือจะให้ผมเรียกว่าเพทูเนียฟลอเรส เวนเขารู้จักเรามากกว่าเรารู้จักเขาอีกเนี่ย ในตอนแรกผมคิดว่าจะปล่อยให้คุณเล่นเกมเป็นนักสืบซะหน่อย เดี๋ยวสักพักคุณคงพอใจแล้วก็กลับไปเอง แต่ ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะดมกลิ่นมาเจอที่นี่ได้ แย่จริงๆเลยนะ <laughs> แย่จริงๆผมไม่รู้จะแปลประโยคนี้ยังไงฮะ ขอกดไปก่อนนะครับ ไม่มีต่อเลย <laughs> แล้วเขาก็ควักเข็มออกมา ที่ดูเหมือนกับว่ามีสารบางอย่างที่มืดมัวอยู่ข้างใน หวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวน่ะ ผมจะปล่อยคุณไปตามที่สัญญาเอาไว้จริงๆ แต่ว่าตอนนี้น่ะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว และก็นะ ผมจะปล่อยให้คุณน่ะ มาขัดขวางทางแห่งความรักของผมไม่ได้หรอกนะ Ending 5 หายตัวไป คุณเคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้มาก่อนด้วยเหรอ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมนึกว่าเราเข้ารูทที่ถูกต้องแล้วนะ แต่ดูเหมือนจะไม่รอดแฮะ เอาล่ะ รอบนี้ลองนั่งอยู่นิ่งๆแล้วกัน คุณไม่มีความกล้าที่จะลุกออกไป คุณก็เลยนั่งอยู่กับที่ และเอานิ้วเคาะที่ขอบโต๊ะด้วยความกังวล และเขาก็กลับมาวางถ้วยชาร้อนๆตรงหน้าคุณ แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้กะจะฆ่าเราอยู่แล้วนี่หว่า ไอฉากจบที่เราเป็นเด็กดีเนี่ยทำตัวดีน่าจะซอฟไปเลยอะ ไม่น่าจะมีฉากไหนเท่าฉีดยาเมื่อกี้แล้วนะ น้ำตาลหน่อยไหมครับ ฉันไม่เอาดีกว่า แล้วเขาก็นั่งลงตรงข้ามคุณ เขาไม่แตะชาของเขาเลย มันวางยาพิษแน่ๆ แล้วทำไมถึงมาหาผมล่ะครับ คือ ขอเขาออกเดท หรือว่าตั้งคำถามเขา เดี๋ยว <laughs> ไอ้ข้อบนคืออะไรวะ แต่เป็นช้อยที่ดูน่าสนใจอย่างเลย งั้นเอาข้อล่างก่อนแล้วกันนะ ถามคำถามกับเขา คุณพยายามทำตัวเป็นนักสืบ แล้วก็ถามคำถามนู่นนี่นั่นกับเขา เกี่ยวกับความสัมพันธ์ บุคลิกส่วนตัว ชีวิตส่วนตัวนู่นนี่นั่น แล้วก็ตารางทำงาน จนเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง ก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่า คุณไม่ได้ข้อมูลอะไร แล้วก็จากไป คุณลุกขึ้นจากเก้าอี้ เก็บสมุดและปากกาของคุณใส่กระเป๋า อ้าว มีแค่นี้เหรอครับ คุณนักสืบควิน โอ้โห รู้สึกถึงการเยาะเย้ยยังไงก็ไม่รู้ คุณถอนหายใจแล้วก็พยักหน้าให้เขาเล็กน้อย ก่อนที่จะเดินออกจากประตูหน้าไป โคลตามคุณมาที่ข้างหลัง แล้วก็มองคุณเดินจากไป คุณรู้สึกพ่ายแพ้ มันพ่ายแพ้อยู่แล้วล่ะ โอ้ย ดีใจที่ได้ช่วยนะครับ คุณนักสืบ อ๋อ คุณพยักหน้าแล้วก็เดินจากไป ถ้าหากว่าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรในการสืบสวนอีกแล้วก็ แวะมาดื่มชาที่นี่ได้ตามสบายเลยนะ คุณเพทูเนีย โฟเรส คุณถึงกับชะงักไปกลางคัน เพราะว่าคุณไม่เคยบอกชื่อจริงกับเขามาก่อน นั่นไง มันเล่นตูแล้ว แล้วมันก็ปิดประตูอัดหน้า ฉากจบ3เล่นเป็นนักสืบ เฮ้ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ช้อยเดียวเท่านั้นนะครับ คือ ฉันมาที่นี่เพื่อจะขอคบกับคุณยังไงล่ะ <laughs> นี่คุณพูดจริงอย่างนั้นเหรอ ไม่ ใช่แล้วล่ะ ฉัน คือว่า มันอาจจะเป็นแผนในการล้วงข้อมูลก็ได้ ใช่ ต้องแกล้งเป็นแฟนเขาก่อน ผมว่าใช่ เริ่มมีเหงื่อไหลออกมาท่วมใบหน้าของคุณ โคลเองก็สังเกตเห็นว่าคุณทำตัวแปลกไป คือว่าที่ฉันมาในวันนี้น่ะ คือฉันมาเพื่อ ขอ โคลเลิกคิ้วสูงขึ้น ฉันมาที่นี่เพื่อขอคุณ ออกเดทยังไงล่ะ หลังจากนั้นก็มีความเงียบระหว่างเราสองคนอยู่อย่างยาวนาน อะไรวะเนี่ย อุ๊ย สายตานั่น ออกไปจากบ้านของผมซะ ค่ะ เอ้า ฉากจบ4นี่ไม่ใช่เกมจีบสาว ฮะ โอ้ น่าเสียดาย ผมไปส่องดูข้อมูลเกมมานะครับ เหมือนเกมนี้จะมีทั้งหมด 5 ฉากจบด้วยกัน และนี่ก็เป็นทั้งหมดแล้ว ผมว่าเกมมันเกือบจะน่าสนใจแล้วนะ ไอฉากจบที่ 5 ฉากจบสุดท้ายมันเหมือนจะมีอะไรนะครับ ที่เราลงไปชั้นใต้ดินแล้วก็เห็นว่า เขาซ่อนรูปภาพของเพื่อนเราไว้ แล้วก็เห็นเขายันแตกนิดนึง แต่เกมมันก็ตัดจบไปเลยหลังจากนั้นอ่ะ ผมอยากให้มันมีอะไรต่อสักหน่อยเฉลยมากกว่านี้ แต่ก็ไม่มีนะครับ นี่เป็นทั้งหมดของเกม Missing ในตอนนี้ ก็รู้สึกว่าคนสร้างเนี่ยเขาจะทำเกมใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับ โดยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครเดิมนี่แหละ อาจจะเป็นภาคแยกหรือเป็นภาคต่อยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าจะมีโครเป็นตัวละครหลัก ก็คงต้องรอคนสร้างเนี่ยทำเกมต่อไปออกมา เท่าที่เรารู้ตอนนี้เนี่ยโครก็เป็นเหมือนแบบพ่อหนุ่มยันแตกคนหนึ่งซึ่งยันมากๆ สังเกตได้จากฉากจบที่เราแบบขอเขาคบนี่คือแบบเขาไล่เราออกจากบ้านเลย และสายตามันกลายเป็นแบบวนๆๆม้วนๆอ่ะ เหมือนเราพยายามขัดขวางความรักของเขา แล้วก็เห็นชัดสุดๆนะครับในตอนที่ฉากจบที่ 5 ที่เราลงไปเจอรูปเด็กผู้หญิง เหมือนเขาจะคลั่งรักเพื่อนเรามากๆ จนไม่สนใจผู้หญิงคนอื่น อะไรทำนองนั้นอ่ะ และจริงๆเกมก็ยังไม่ได้เฉลยนะครับว่าเพื่อนของเราตายหรือยัง อาจจะยังไม่ตายก็ได้ อาจจะถูกจับไปที่บ้านก็ได้นะ เพราะงั้น ผมว่ามันควรจะมีภาคต่อ <laughs> จะได้รู้ว่าเกิดอะไรกับเพื่อนของเรา นั่นแหละ และจริงๆผมก็สงสัยอย่างหนึ่งด้วยว่าทำไมตัวละครเราถึงสงสัยโคร มันต้องมีเบาะแสบางอย่างที่ทำให้เราสงสัยสิ เราต้องเห็นอะไรมา หรือว่ารู้อะไรมา ก่อนที่เพื่อนเราจะหายไป มันมีแบบปริศนาอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดในเกมนี้ที่ยังไม่เฉลยอะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะมาในช่องนี้นะครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ